สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อครับคุณผู้ชมซึ่งวันนี้ผมเองก็รู้สึกว่าดีใจที่เมื่อวานเนี่ยปล่อยสินค้าได้แบบเยอะมากๆนะคุณผู้ชมครับเกือบจะหมดคลิปวิดีโอเลยนะวันนี้ผมก็เลยคิดว่างั้นโอเคเราจะคืนกำไรให้กับคุณดูบ้างนะครับวันนี้ไม่ว่าคุณจะสั่งออเดอร์เดียวนะชิ้นเดียวหรือจะสั่งสิบชิ้นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมฟรีค่าจัดส่งให้นะครับสำหรับสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้วันเดียวผมฟรีค่าจัดส่งครับคุณจะสั่งกี่ชิ้นนะชิ้นเดียวก็ฟรีนะครับถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเริ่มก่อนแล้วกันต้องบอกแบบนี้ว่าวันนี้เนี่ยผมมีของจิ๋วๆนะคุณผู้ชมไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ละชิ้นแต่ละงานไม่ใหญ่มากเปิดทั้งวัตถุมงคลและผมจะเปิดทั้งงานต่างประเทศนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะก่อนอื่นนะผมผมจัดถาดนี้ก่อนนะผมจัดถาดนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเพิ่งได้มานะครับนี่อ่ะคุณดูในถาดนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีอยู่หกเล่มนะครับอันนี้จะได้มาจากท่านกำนันแพ้วต้นด้วงบอกว่าอาจารย์นี่คือปลุกเสกมาแล้วนะเบิกเนตรมาเรียบร้อยแล้วมีอยู่ประมาณนี้อาจารย์สนใจจะรับไปให้ เอฟ ซี ได้บูชากันไหมนะครับผมก็เลยบอกว่าโอเคครับท่านกำนันครับถ้าได้จริงเนี่ยจะเยี่ยมมากเลยเพราะว่าไม่ได้เข้ามาที่ร้านเรานานมากแล้วนะครับผมสำหรับในส่วนของอ่าเป็นมีดหมอท้าวเวสสุวรรณเล่มเล็กนะครับนะมีพี่หลายท่านบอกว่าอยากได้เล่มเล็กๆราคาเบาๆนะครับสี่เก้าเก้าส่งฟรีอะไรแบบเนี้ยนะฮะจัดให้นะครับสำหรับนี่จะเป็นงานเหล็กน้ำพีแน่นอนนะครับผมเพราะว่าผมเองเนี่ยได้มาจากท่านกำนันแพ้วซึ่งสินค้าของท่านเนี่ยไปงานโอท็อปมาแล้วทั่วประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นก็สบายใจหายห่วงได้เลยนะครับบริเวณฝักเนี่ยจะเป็นลวดลายนะท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ด้ามจับจะเป็นท้าวเวสสุวรรณเช่นกันนะครับในส่วนของความยาวของชิ้นงานนี้ผมต้องบอกก่อนว่าความยาวเนี่ยจะเป็นไซส์ขนาดเล็กนะครับคุณผู้ชมฝักอย่างเดียวเนี่ยอยู่สามนิ้วครึ่งถ้าตลอดทั้งชิ้นงานเลยเนี่ยนะครับผมจะอยู่รวมที่หกนิ้วนะครับคุณผู้ชมนะประมาณหกนิ้วนะดึงใบมีดออกมาขออนุญาตไหว้ก่อนนะครับดึงใบมีดออกมาปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีใบมีดที่เป็นงานเหล็กน้ำพีแบบนี้นะนี่คือเหล็กน้ำพีนะครับคุณผู้ชมเหล็กน้ำพีนะฮะตีขึ้นรูปมานะเป็นด้ามจับเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะแต่ว่าน้ำเหล็กน้ำพีด้านในเนี่ยคุณผู้ชมต้องแจ้งให้ทราบว่าจะมีผงมงคลผสมไปด้วยนะและผงอื่นๆผสมลงไปด้วยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเหล็กน้ำพีเนี่ยมีในปริมาณที่เยอะเท่าที่คุณผู้ชมไปลองไปบูชาได้เลยนะถ้าอันไหนที่ราคาเท่านี้นะครับไม่มีเยอะกว่านี้แล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ปริมาณเหล็กน้ำพีเยอะที่สุดแล้วนะครับ อ่าใบมีดเปิดคมประมาณนึงนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เปิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมีดหมอส่วนใหญ่เขาจะไม่เปิดแบบนั้นนะครับอ่ะถ้าใครจะบูชานะครับเบิกเนตรเรียบร้อยนะครับรับประกันให้ว่าเป็นเหล็กน้ำพีแท้แน่นอนนะฮะอ่ะถ้าใครจะรับนะครับก็สี่เก้าเก้าส่งฟรีมีให้บริการตามเห็นในถาดนี่เลยครับคุณผู้ชม มีกี่องค์เนี่ยโอ้เลขมงคลด้วยนะเลขหกด้วยนะ นะ อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมเจนเอาข้าวปุ้นมาหน่อยเจน อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับคุณผู้ชม แมวมากวนนะฮะแมวมากวนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะฮะ อ่า โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวงานต่อไปครับคุณผู้ชมจะเป็นอ่าในส่วนของ มีดต่างประเทศกันสักหน่อยดีกว่าตรงด้านหน้าเดี๋ยวขอขึ้นทีเดียวท้ายๆแล้วกันนะ ใครที่อยากอุดหนุนนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สองนะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สองร้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับผม นะอ่ะเดี๋ยวนี้ก็จะขึ้นให้ทีเดียวช่วงท้ายๆเลยแล้วกัน นะเพราะว่าวันนี้อยากจะขึ้นงานต่างประเทศ ผมมีอันนี้ให้ เดี๋ยวไล่ทีละเบอร์เลยนะผมมีแค่สองเล่มเบอร์หนึ่งคุณแม่เขียนว่าเบอร์หนึ่ง อ่าเบอร์หนึ่งนะครับวันนี้เหมือนมาทำกันโชว์ของ เบอร์หนึ่งวันนี้เนี่ยคุณแม่บอกว่ามันคือมีดทำครัวนะฮะที่ทรงคล้ายๆหั่นสเต็กเลยนะครับพอๆกันนะแต่ตัวนี้จะใหญ่กว่ามีดหั่นสเต็กหน่อยมีแค่สองเล่มเท่านั้นนะครับไม่ตามให้เด้อพ่อแม่พี่น้องฮะมีเท่านี้นะครับใครอยากได้ก็จัดเลยนะสองร้อยห้าสิบบาทปกติถ้าคุณจะรับเล่มนี้เล่มเดียวนะคุณต้องจ่ายสามร้อยบาทนะเพราะมีค่าส่งห้าสิบบาทด้วยแต่วันนี้คุณรับไปเลยสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนสองพันสิบหกเนี่ยผมจะคิดเงินเหมือนกับว่าคิดค่าขนส่งเหมือนเดิมแต่วันที่ยี่สิบถ้าคุณสั่งในวันนี้เนี่ยเอาไปเลยนะครับส่งฟรีนะฮะซองเป็นซองหนัง พี ยู อัดครับคุณผู้ชมนะฮะบริเวณซองเนี่ยมีลวดลายด้วยนะเนี่ยนะครับคุณแม่ผมแปะเบอร์ไว้ให้แต่แป๊บนึงอย่าหวงติดนิ้วนะ คุณแม่ผมจะแปะเบอร์ไว้นะครับแต่ว่าเป็นกระดาษกาวที่ไม่ใช่กาวแบบเหนียวหนึบนะคุณผู้ชมฉีกออกได้นะครับนะแต่แตะไว้ให้รู้ว่ารุ่นนี้มันคืออะไรกันแน่นะครับบริเวณซองจะมีการฉลุลวดลายด้วยเป็นหนัง พี ยู เดินด้ายสีน้ำตาลนะครับผมถือว่าซองทำมาได้ดีมากนะบริเวณตรงด้านบนเนี่ยจะมีที่สอดเข็มขัดหรือว่าร้อยเชือกได้นะครับคุณผู้ชมอ่ามีกระดุมสีทองเหลืองให้ด้วยนะอ่าแกะออกมาปั๊บ เอาเรามาดูกันหน่อยนี่เลยหน้าตาเรียกว่าจระเข้ นี่นะ สำหรับตัวนี้จะเป็นงานอ่าเป็นมีดพกขนาดเล็กนะครับนะไซส์ขนาดเล็กแต่ว่าเป็นงาน full tang เลยนะครับผมก็คือตลอดชิ้นงานเดียวกันคือมีหลายท่านยังสงสัยว่าอาจารย์ไอ้ full คำว่า full tang เนี่ยมันคืออะไรอาจารย์นะฮะหมายถึงว่ามันมันเต็มหรือว่าอะไรเงี้ยนะฮะคือ full tang ก็คือตลอดทั้งชิ้นงานทั้งบริเวณตัวมีด และ ตัวด้ามจับต่างๆเนี่ยคือมันต้องเป็นชิ้นเดียวกันนะครับเขาเรียกว่า full tang นะอันนี้ให้ความรู้ไปด้วยนะเพราะว่าบางอันน่ะมีดบางประเภทเนี่ยเขาจะไม่ใช่แบบนี้ครับคุณผู้ชมบางอันจะไม่ได้ full tang เต็มแบบนี้นะบางอันจะแค่แบบว่ามีแค่ตัวแกนกลางเท่านั้นนะครับแต่ไม่ได้แบบชิ้นงานประกับกันแบบนี้ซึ่งการประกับแบบนี้เนี่ยจะทำให้ตัวมีดอ่ะมีความแข็งแรงมากกว่านะครับความแข็งที่มากกว่าแรงปะทะที่มากกว่าส่วนใหญ่การทำ full tang เนี่ยมักจะอยู่ในมีดที่เป็นประเภท fighter หรือว่ามีดที่ใช้ในการต่อสู้นะของทหารนะนะส่วนมีดที่ไม่ใช่ full tang เนี่ย อันนั้นเนี่ยนะครับผมจะมีความสวยงามที่มากกว่า นะความสวยงามอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ได้ดูดุขนาดนั้นนะครับผมอันไหนที่เป็นของสะสมที่เน้นความสวยงามเนี่ยมักจะไม่ใช่ full tang แบบที่เห็นแบบโจ่งแจ้งแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดว่างานพิเศษที่เขาตีแบบยาวๆเป็น full tang เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องแล้วแต่รุ่นกันไปแต่ว่าโดยนิสัยคร่าวๆประมาณนี้นะครับใบมีดเนี่ยนะคุณผู้ชมจะมีสีดำแล้วก็มีการฉลุลวดลาย เปิดคมแล้วด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบริเวณด้ามจับเป็นด้ามไม้แท้ไม่ใช่พลาสติกกองแก่งเหมือนที่คุณไปโดนมิจฉาชีพหลอกเอานะ <laughs> อันนี้ไม้แท้นะครับคุณผู้ชมด้ามจับอย่างเดียวเนี่ยจะอยู่ที่สี่นิ้วใบมีดของเขาจะอยู่เพิ่มเติมอีก เกือบเกือบสี่นิ้วนะครับโดยรวมยาวตลอดทั้งเล่มก็ประมาณเกือบเกือบแปดนิ้วครับคุณผู้ชม เปิดคมแล้วด้วยเรื่องที่สำคัญก็คือมันค่อนข้างที่จะคมมากนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ผมหากระดาษก่อนลองคมลองคมลองคม อ่ะเดี๋ยวควานหา <laughs> ไม่ได้เตรียมมานะครับอ่ะนี่ หวานเจี๊ยบเลยนะฮะคุณผู้ชม หวานเจี๊ยบเจี๊ยบแบบนี้เลยนะฮะอ้าวประมาณนี้ เบอร์หนึ่งฮะถ้าใครจะรับนะครับยกมือดักกวักมือเรียกได้เลยครับสำหรับเบอร์หนึ่งนะฮะแหมเหมือนเหมือน มาเลือกตั้งเลยฮะอ่ะสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับส่งฟรีนะ วันอื่นก็ขออนุญาตคิดค่าจัดส่งเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมมีให้บริการสองเล่มสำหรับเบอร์หนึ่งวันนี้นะครับ อ่ะผ่านไป แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าอาจารย์ไอ้ตัวนี้มันทำไมทรงมันเหมือนจระเข้จังเลยฉันไม่ค่อยชอบอ่ะอาจารย์มีทรงอื่นไหมแบบนี้มีฮะมีให้เลือกมีให้เลือกอ่ะเดี๋ยวดูกันว่าทรงไหนดี แป๊บหนึ่งนะครับอ่ะ นี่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  อ่าแล้วถ้าเกิดว่าคุณมองว่าเบอร์หนึ่งของคุณเนี่ยมันยังไม่ถูกใจแล้วล่ะก็ผมขออนุญาตนำเสนอด้วยเบอร์สองเลยแล้วกันนะครับ ซอง คล้ายกันเหมือนกันคงไม่พูดเยอะนะฮะทุกอย่างเหมือนกันหมดความยาวเหมือนกันหมดแต่แตกต่างกันที่ดีไซน์ของใบมีดนะครับ อ่า เมื่อกี้เหมือนจระเข้แล้วนะครับผมอันนี้เหมือนจระเข้ทำผมตั้ง <laughs> ก็ยังเหมือนจระเข้อยู่อะพี่น้องนะฮะแต่ว่าทรงมีดผมว่านะดุดันมากๆตัวนี้ มีหนึ่งรูลมให้ด้วยความยาวเท่ากันนะผมคงไม่พูดเรื่องของความยาวแล้วนะสันหนาประมาณสัก สองจุดห้า ถึง สาม มิลนะครับตัวนี้นะฮะแล้วความโหดความดุดันเนี่ยคุณผู้ชมตัวนี้ผมบอกเลยว่ามีความดุดันเป็นอย่างมากนะแล้วบริเวณด้านบนเนี่ย มันมันแหลมเกินกว่าที่คุณจะกดตรงนี้ลงไปได้นะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมือเปล่านี่เจ็บมือแน่ๆเลยขนาดใส่ถุงมือยังรู้สึกว่าสะท้านนิดๆนะฮะแต่เขามีเนินตรงนี้ให้เล็กน้อยเพื่อให้คุณใช้นิ้วกดตรงนี้ได้นะฮะไม่ให้มันไหลเลื่อนไปซึ่งก็ทำเนินแล้วก็องศาต่างๆได้ค่อนข้างดีนะคุณผู้ชมตรงบริเวณด้านล่างเนี่ยก็จะมีตัวรับนิ้วด้วยนะนี่นะตัวรับนิ้วป้องกันอุบัติเหตุนะครับ นี่ โอ้โหเฮ้ยได้นะตัวนี้ทรงได้นะทรงได้ทรงดุ ทรงดุเลยนะครับเหมือนจระเข้โบราณเลยตัวนี้ นะด้านบนเหมือนกับจระเข้โบราณโบราณที่มันดูแบบดุๆนะฮะ อ่ะก็ยังคงเหมือนจระเข้อยู่ <laughs> เบอร์สองครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบนโยบายของเบอร์หนึ่งที่หน้าตาแล้วเหมือนจระเข้ทันสมัยคุณก็มาหน้าตาโบราณโบราณของตัวนี้หน่อยแล้วกันนะฮะสำหรับเบอร์สองนะครับอ่ะมีให้บริการสองชิ้น ถามว่าทำไมเหลืออย่างละสองชิ้นครับอาจารย์ก็มีคนรับไปก่อนนะครับ มีคนขอแบ่งไปขายต่อ อ่ะโอเคครับ สองชิ้นนะฮะ ปึ๊บล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมมีคนแบบโทรมาขออาจารย์ <laughs> อาจารย์ไปปลดบล็อก YouTube ให้ผมหน่อยได้ไหมเนี่ยว่านะ <laughs> เพราะว่าแบบเออเขาเคยมาคอมเมนต์ไม่ดีไงคุณผู้ชมนะแต่พอแบบเขาบอกว่าผมผมไม่ได้ดูว่าเขาเหงาอะไรเงี้ยนะครับก็เลยแบบอาจารย์เนี่ยเขาจะระมัดระวังเรื่องการคอมเมนต์ให้อะไรเงี้ยนะครับผมก็ไปปลดบล็อกให้นะครับผมซึ่งก็ผมก็ไม่ได้จองล้างจองผลาญอะไรนะครับถ้า ดีด้วยก็ยินดีนะครับนะ อ่ะ เบอร์สองแล้วยังไม่ถูกใจคุณผู้ชมฮะ มีเบอร์สามอีกให้บริการอีกสองเล่ม นี่อ่ะ เบอร์สามให้บริการอีกสองเล่มสีซองเหมือนกันเด๊ะๆนะฮะ กระดุมเหมือนกันความยาวเหมือนกันแต่ตัวนี้หน้าค่อนข้างใหญ่ นี่ หมับเข้าให้คุณผู้ชมฮะลักษณะตัวนี้เนี่ยมันจะมีความใบมีดใหญ่กว่านะผมรู้สึกว่าลักษณะของใบมีดมันจะใหญ่กว่า ดูเต็มไม้เต็มมือมากกว่า แต่ก็ยังคงรูลมแปลกๆไว้ด้านบนด้วยนะซึ่งรูลมตัวนี้มีหกแฉกนะครับผมคิดว่ารูลมตัวนี้เนี่ยน่าจะสามารถใช้ในการไขน็อตตัวเล็กๆได้นะฮะ ก็ถือว่าสะดวกนิดนึงนะแต่ว่าด้านบนเนี่ยเขาไม่มีตัวล็อกนิ้วให้เลยนะล็อกล็อกนิ้วก็คือจะอยู่บริเวณเนินนี้เลยอ่ะ คือจับประมาณนี้ได้นะฮะซึ่งแตกต่างกับเมื่อสักครู่นี้ นะด้ามจับค่อนข้างเงาแล้วก็สวยเหมือนกันนะด้ามจับคงไม่มีอะไรจะติเพราะว่าค่อนข้างเหมือนกันจะมีเชฟตรง body ที่มันว้าวนะเป็นท้องมือให้แบบนี้นะครับผม เปิดคมได้ด้วยนะขอลองคมได้ไหมตัวนี้หน้าหมั่นเขี้ยวจริงๆเห็นแล้วหมั่นเขี้ยว นะอ่ะตรงไหนดีตรงไหนดีฮะ เอาตรงนี้แล้วกันนะ คมหวานมากๆนะคุณผู้ชม อ่ารุ่นนี้ต้องยอมรับว่ามีดที่ได้มาเซ็ตเซ็ตเจ้าตัวสองห้าศูนย์ตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะคมหวานนะ ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะผมรู้สึกว่า เขาใส่ใจมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยตัวสองห้าศูนย์นะครับคุณผู้ชมถ้าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้เคยใช้ในยุคสมัยก่อนเนี่ยนะ มันจะ ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นแบบเนี้ยนะฮะ มันจะมียุคหนึ่งที่ทำมีดออกมาได้ดีเลย แล้วพอดีปั๊บเริ่มเป็นที่นิยมในหมู่ของผู้สะสมแล้วแล้วก็เขาก็เริ่มหมกเม็ดไงก็เริ่มแบบทำคุณภาพตกลงมานะเป็นตั้งอย่างเงี้ยคนไทยนะ พอเริ่มอะไรจะดีหน่อยก็หมกเม็ดนะครับเน้นเงินเป็นใหญ่นะฮะความถูกใจเป็นรองมันก็เลยอยู่ไม่ได้อันเนี้ยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเน้นคุณภาพเป็นหลักเนี่ยผมรับรองได้เลยว่ายังไงก็อยู่ได้นะครับคุณผู้ชมนะอ่ะสิบสองนาทีแล้วคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมครับพอดี อ่า แป๊บนึงนะผมติดขัดอุปกรณ์การบันทึกว่าแป๊บนึงเดี๋ยวปรับนิดนึงฮะ อือหือ คุณผู้ชมเห็นคุณภาพภาพชัดไหมครับใครใครดูไม่ชัดยังไงบอกผมด้วยนะครับนะพอดีมันเหมือนมันมีปัญหานิดนึงนะ ไฟเฟยอะไรถ้าไม่ชัดบอกด้วยนะครับด้านข้างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยผมซื้อมาเองอันเนี้ยตอนแรกตั้งใจว่าจะเอามาจัดปาร์ตี้หรือว่าอะไรเงี้ยคุณผู้ชม นะเตรียมไว้ปีใหม่สำหรับน้าๆนะครับถ้าใครอยากได้ก็จัดไปนะครับอันนี้มันจะเป็นแบบ bar buzzler นะครับก็คือเหมือนแท้งน้ำมันน่ะแต่ว่าด้านในเขาจะใส่พวกแอลกอฮอล์ลงไปแล้วก็รินใส่แก้วแบบง่ายๆเหมือนถังน้ำมันนะครับผม นะก็เท่ดีเท่ดีนะเท่ดีมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาราคา ร้อยกลางๆนะครับร้อยกลางๆจนเกือบๆจะปลายอ่ะนะฮะ อ่ะโอเคผมไม่ได้รับมาขายเนี่ยเอาจริงมาวางไว้เพราะว่าขี้เกียจยกหลบไปนะครับก็เลยตั้งๆไว้ตรงนี้เนี่ยนะฮะอ่ะโอเคถือว่าเป็นฉากที่ก็เท่ไปอีกแบบ มาพร้อมแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณภาพเสียงหรือคุณภาพภาพไม่ชัดต้องต้องขออภัยด้วยนะครับนะอ่ะโอเค ไปต่ออีกสักสองเบอร์แล้วผมก็จะเปลี่ยนไปอย่างอื่นละ อืมตัวนี้คุณผู้ชมฮะ อ่าไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์อยู่ แม่ไม่ได้บอกว่าเป็นยังไง เนี่ยเป็นเบอร์สี่ครับคุณผู้ชม เบอร์สี่นะ ถ้าอยากรู้เป็นยังไงแล้วล่ะก็โอ้โหทรงเป็นปังตอไปเลยนะเนี่ย ทรงเป็นปังตอมีดเขียงหมูไปเลยฮะแต่ว่าความดีงามพระรามแปดก็คือด้านบนเนี่ยเขาจะมีรอยหยักที่เป็นแบบคลื่นๆนะ ดีตรงที่คุณสามารถเลือกระดับการจับของคุณได้เนี่ยนะเนี่ยคุณล็อกได้หลายระดับเลยแล้วแต่นิ้วใครยาวใครสั้นนะฮะนี่นะ ด้านบนจะมีรูสำหรับการไขน็อตได้ด้วยนะครับเนี่ยแต่ว่ารูค่อนข้างประหลาดประหลาดนิดนึงอะ รูไม่ได้ดูเป็นทรงที่ใช้ไขน็อตโดยเฉพาะเลยผมคิดว่ามันน่าจะออกแบบมาแบบไม่ได้ตั้งใจให้มันไขน็อตนะแต่ว่ามันมันสามารถใช้งานได้เพราะว่าผมดูขนาดของรูแล้วเนี่ยมันน่าจะพอช่วยได้นะฮะในการไขน็อตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมเปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยตัวนี้แตกต่างที่ดีไซน์ของใบมีดวัสดุเดียวกันเลยนะครับคุณผู้ชมเปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทรงนี้รับรองว่าคมแน่นอนนะฮะเปิดคมให้แล้วด้วยสำหรับเบอร์สี่นะครับ ใครชอบถูกใจก็ใส่กันมาได้เลยครับเพราะสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีมีแค่วันนี้วันเดียว หลังจากนั้นไปคุณจะต้องจ่ายค่าจัดส่งห้าสิบบาทเหมือนเดิมต่อการส่งหนึ่งครั้งแบบเหมาจ่ายนะครับ นะฮะอ่ะโอเคฮะ เบอร์สี่ผ่านไปไวเหมือนโกหกนะฮะเหมือนรีวิวเหมือนร้อนเงิน <laughs> เหมือนรีบเอาขึ้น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 จะได้เห็นได้เยอะนะอ่ะโอเคครับมีสองเล่ม และสองเล่มสุดท้ายสำหรับคอลเลกชันนี้จะเป็น งาน ทรงปลาหลดนะครับคุณผู้ชมหน้าใหญ่ใจโตเลยตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะทรงใหญ่ๆคุ้มๆสองร้อยห้าสิบเหมือนกัน อ่าดึงออกมาปั๊บคุณผู้ชมครับโอ้โห ยาวเบื่อยยาวเบื่อยให้วันนี้วันเดียวนะคุณผู้ชมปกติตัวนี้มันแพงกว่านะครับปกติตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบถ้าโคลัมเบียใบเงินเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจัดให้ นะยาวกว่าไหมเดี๋ยวลองดูเลยดีกว่าเพราะว่ามันก็ดูแบบเหมือนจะยาวกว่านิดนึงด้วยนะแต่ว่าตัวเนี้ย ปกติแล้วมันไม่ใช่ราคานี้นะครับปกติมันราคาสองร้อยเก้าสิบนะถ้าค่าส่งเลยก็สามร้อยสี่สิบเลยแต่ว่าวันนี้คุณเอาไปสองห้าศูนย์ส่งฟรีอ่ะวันนี้วันเดียวนะครับเอาราคาพิเศษไปคืนกำไรให้ลูกค้าด้ามจับสี่ ใบมีดสี่ครึ่งเกือบห้าเลยนะครับผมยาวเกือบเกือบเก้านิ้วอะเล่มเนี้ยนะเกือบเกือบเก้านิ้วเลยแล้วทรงมันน่าเกลียดมาก <laughs> ทำไมทรงมันประหลาดอย่างนี้นะแต่ว่าน่าเกลียดก็ไม่ใช่นะแต่สำหรับผมมันคือประหลาดนะ อ่ะ ประหลาดแต่ว่าคมไหมเดี๋ยวลองดูกันหน่อยแล้วกัน ว่าเจ้าสิ่งนี้จะคมนะโอ้โหหวานเจี๊ยบนะคุณผู้ชมแล้วมันมากลองคมมันมากตัวนี้ โอ้วันนี้ลองคมมันมากนะคุณผู้ชม หวานมากอยากจะฟันลองคมอีกสักสิบแผ่นได้ไหม <laughs> นะเดี๋ยววันหลังแบบถ้ามันเพลินแล้วเราก็ตั้งชื่อคลิปว่าอ่าคลิปวิดีโอที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า ลองคมมีดให้ดูอีกนะครับนั่งลองคมอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่ต้องรีวิวมีดนะอ่ะสำหรับทรงปลาหลดตัวนี้มีให้บริการสองชิ้นนะครับหมดแล้วหมดเลยไม่ตามให้เด้อตามยากเหลือเกินนะ สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางให้เพราะว่าตอนนี้ เอฟ ซี น่ารักนะครับไม่ไม่เคยทอดทิ้งสินค้า นะมีปัญหาตรงไหนแจ้งได้นะครับผมก็ไม่ทอดทิ้งคุณเหมือนกัน นะ เอฟ ซี น่ารักมาต้องน่ารักกลับนะครับไม่ทอดทิ้งเหมือนกัน อ่ะเมื่อกี้คอลเลกชันหน้าตาจระเข้แบบประหลาดประหลาดไปแล้ววันนี้คุณผู้ชมลองดูจระเข้จริงๆกันบ้าง อ่ะ อ่ะ และนี่ก็เป็นงาน จระเข้ของแท้นะคุณผู้ชมอันนี้เป็นวัตถุมงคลนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีสีขาวและสีดำนี่คือเขาฟอกสีนะจริงๆแล้วเป็นหนังจระเข้แท้เลยนะครับ อันนี้คือหนังจระเข้แท้เป็นของอาจารย์คารวาสบริเวณด้ามจับเนี่ยจะหล่อด้วยเหล็กน้ำพีเช่นกันนะครับแต่ว่าเหล็กน้ำพีเนี่ยมีปริมาณที่ไม่ได้มากเท่าไหร่นักนะครับนี่ผมบอกชัดเจนนะผมพูดตามความจริงนะอันไหนปริมาณเยอะก็คือเยอะอันไหนน้อยก็คือน้อยนะครับและนี่คือเหล็กน้ำพีที่หล่อในปริมาณไม่ได้มากเพราะว่าเขาต้องการรวมมวลสารหลายๆอย่างอ่ะเอาไว้ในตัวชิ้นงานเดียวกันนะครับผมแต่ว่าใบมีดอ่ะไม่ได้ตอกเขาเรียกว่าไม่ได้ตอกอักขระลงไปนะตัวนี้นะครับ เป็นของอาจารย์คารวาสส่วนใหญ่เขาใช้ในการทำน้ำมนต์อันเนี้ยนะครับทำน้ำมนต์หรือเอาไว้ เก็บไว้นะครับจริงๆแล้วลักษณะการทำมีดแบบนี้เนี่ยก็มีมวลสารด้านในที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับการทำพิธีเทพศาสตราเหมือนกันนะครับในการปลุกเสกนะเป็นของอาจารย์คารวาสนะครับซึ่งอาจารย์คารวาสก็คืออาจารย์ที่ไม่ใช่พระนะครับแต่ว่าเป็นอาจารย์ที่ทรงศีลนะรักษาศีลรักษาอะไรเงี้ยนะครับคุณผู้ชมนะฮะอ๋อก็จัดไปนะครับเล่มนี้ปกติแล้ว สี่เก้าเก้า นะครับปกติแล้วสี่เก้าเก้าคุณผู้ชมฟังผมให้ดีนะ ผมมีแค่อย่างละเล่มเท่านั้นวันนี้ผมให้คุณบูชาไปในราคาที่แบบ เขาเรียกบูชาที่แบบเบาที่สุดแต่เท่าที่ผมจะให้เบานะไม่มีเบากว่านี้แล้วนะครับ ปกติสี่เก้าเก้าส่งฟรีใช่ไหม วันนี้ผมขาดทุนให้ผมขอหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าส่งฟรีครับคุณเลือกเอาสีขาวหรือสีดำมีให้แค่นี้หนังจระเข้แท้นะครับผมขอบคุณครับ แค่ราคาหนังจระเข้ก็ไม่คุ้มแล้วนะครับแต่อันนี้ผมให้เพราะว่าผมอยากให้เฉยๆ นะฮะตามตามฟีลลิ่งอย่างที่บอกไปนะครับ อ่ะ ขึ้นงานตัวนี้กันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมครับ อันนี้จะเป็นผสม หัวเนี่ยจะเป็นการผสมแร่เหล็กน้ำพี ฝักก็แร่เหล็กน้ำพีผสมนะฮะแล้วก็พันด้วยเชือกลงสีแดงกับสีทองเป็นของอาจารย์คารวาสเมื่อกี้สำนักเดียวกันเลยนะครับสำนักเดียวกันเลยได้มาจากที่เดียวกันนะครับผม แต่ว่าเล่มนี้จะมีการต่ออักขระนูน ตัวนี้เล่มเล็กนะครับผมให้ราคาอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับบริเวณตรงนี้จะมีมวลสารนะครับจะเป็นมวลสารที่อัดเข้าไปจะมีแผ่นทองคำเปลว มี หลายๆอย่างนะครับผมนะตามตำรับตำราเลยอัดเข้าไปด้านในแล้วก็ครอบด้วยครอบด้วยวัสดุนะเป็นสแตนเลสอีกทีหนึ่งนะฮะหัวเป็นแร่เหล็กน้ำพีนะครับผมมีการปลุกเสกมานะฮะ ก็ถ้าเกิดใครจะบูชานะ จริงๆเป็นหัวสิงห์นะครับคุณผู้ชมนะเป็นหัวสิงห์เนี่ยนะ เนี่ยถ้าใครจะบูชาสิงห์เล็กตัวนี้นะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีครับมีให้บริการแค่หนึ่งชิ้นนะครับ มีแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวเด้อคุณผู้ชมนะใครจะมาลองเชิงถามผมได้เลยผมผมมีชิ้นเดียวก็คือชิ้นเดียวผมไม่เคยโกหกใครมีเยอะก็บอกเยอะมีน้อยก็บอกน้อยนะฮะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีต้องขออภัยที่ทำราคาดีได้สุดเท่านี้นะครับคุณผู้ชมนะ อ่ะ แล้วก็อีกหนึ่งผลงานเพลงตัวนี้ยาวใหญ่กว่า เนี่ยยาวใหญ่และหนักกว่าปริมาณแร่เหล็กน้ำพีเยอะกว่านะครับเล่มนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับส่งฟรีผมให้ราคาแบบนี้เลย นะนี่นะฝักมีการต่ออักขระชัดเจนนะครับคุณผู้ชมนี่ ชัดเจนหนักเลยนะค่อนข้างหนักนะครับใครที่จะเอาไปถือใช้งานต่างๆหนักนะครับโอ้โหลวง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 แหม่ดีนะกล้องไม่ร่วง นะอ่ะนี่นะครับ มีการต่ออักขระมาแต่ตัวนี้เหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับคุณผู้ชมเก่าเก็บนะครับ นะมีผงกระดูกช้าง เนี่ยนะ มีผงกระดูกช้างมี วัตถุมงคลมีตะปูสังขวานรที่เขามีการแบบผสมเข้าไปด้วยนะครับนะ นี่บริเวณหัวของสิงหัวสิงนะครับเหมือนสิงมากกว่านะนะ จะมีการตอกอักขระยันเช่นกันนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากได้ไปครอบครองก็ หนึ่งพันสามร้อย บาทส่งฟรีมีบริการแค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับ อ่ะโอเค ผ่านไป แล้วก็วันนี้แถมให้อีกหนึ่งรายการแล้วกันจริงๆก็ว่าจะว่าจะพอแล้วนะ อีกหนึ่งรายการแล้วกันคุณผู้ชมของบาฟุกุไนฟ์นะครับไหนๆก็ดูกันมาแล้วเหลืออยู่เล่มหนึ่งพี่สุรชัยเอาไปแล้วเล่มหนึ่งนะครับแต่ว่านี้ผมก็จะเหลือเล่มหนึ่งเป็นซองหนัง พี ยู ธรรมดาธรรมดาบางๆนะครับแต่ว่าตัวนี้ราคาห้าร้อยบาทส่งฟรีไป นะปกติไม่ส่งฟรีนะครับอันนี้ห้าร้อยบาทส่งฟรี ดียังไงเอ้าดูเลยฮะคุณผู้ชมดียังไงดูเลย สันหนาโคตรๆนะฮะสับไม้ได้นะสันตัวนี้หนามากนะครับ หกเจ็ด มิลได้เลยนะครับผมเกือบจะเท่าๆซามูไรเลยเปิดคมและ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวัสดุเป็นเหล็กกล้านะครับมีตาแบรนด์ของบาฟุกุไนฟ์นะฮะบริเวณด้ามจับจะเป็นด้ามไม้ดำตอกได้หมุดสามจุดนะครับบริเวณด้ามจับเนี่ยก็จะทำเป็นเชฟเป็นร่องนิ้วเหมือนกันนะครับสันท้ายร้อยเชือกได้นะลักษณะใบจะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมก็จะดูดุดันนิดนึงนะค่อนข้างดุนะครับสำหรับเจ้าบาฟุกุไนฟ์ตัวนี้นะครับผมห้าร้อยบาทส่งฟรีวันนี้วันเดียวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งให้ทราบก่อนเพราะถ้าเกิดวันถัดไปคุณผู้ชมจะได้เจ้านี่ในราคาหกร้อยบาทนะส่งฟรีวันนี้ผมลดให้แบบสุดๆเลยนะครับห้าร้อยบาทส่งฟรี นะเอาขาดทุนไปก่อนวันนี้ผมบอกแล้วว่าเป็นโปรโมชั่นที่จะคืนกำไรให้กับลูกค้านะครับผมโอเคครับทุกท่านครับยี่สิบกว่านาทีแล้วผมว่าน่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้ใครอยากอุดหนุนผมแล้วแล้วก็เบอร์โทรจะจดนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สอง นะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สอง ครับร้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับอันนี้ก็จะเป็นเบอร์ชั่วคราวนะครับคุณผู้ชม มาเพราะอีกหน่อยเดี๋ยวผมจะใช้เบอร์คุณแม่ผมละคุณแม่ผมจะอยู่ร้านตลอดเวลาไงเพราะผมไปราชการด้วยอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยอยู่ร้านเดี๋ยวรับออเดอร์ผิดพลาดขึ้นมายุ่งเลยแต่คุณแม่อยู่ตลอดเวลาเลยนะฮะก็เดี๋ยวครั้งหน้าโทรมาจะได้คุยกับคุณแม่นะครับยกเว้นทุกท่านอยากจะพูดคุยกับผมเป็นการส่วนตัวอย่างเงี้ยก็เรียนสายมาคุยกันได้นะครับนะก็ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมยังคงเป็นคนเดิมนะที่อยากจะดูแลทุกท่านด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าด้วยหน้าที่ราชการเนี่ยก็ต้องมีบ้างบางทีติดสอนอยู่ก็รับไม่ได้เงี้ยก็เกรงใจนะฮะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสิ่งใดที่พูดไปแล้วไม่สบายใจกราบขออภัยด้วยนะครับไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีจ้าไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ